ครับผม พ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีกันตอนเย็นครับ มื้อนี้ก็พามายามลอบพี่น้อง หลังจากที่เรามาลงลอบแม่น้ำไว้สองหลังครับผม ก็มาดูกันว่าจะมีปลาเข้าบ่มื้อนี้ คันบ่มีก็สิได้นี่แหละพี่น้อง อันนี้แหละกลับไปกินแทน <laughs> เดี๋ยวมาดูกันครับผม ว่าเฮาสิหมาน นี่ก็คือบรรยากาศ ถ้าไม่มีคนมายุ่งนะครับ ใส่ไว้ตรงน้ำไหล ถ้าไม่มีคนมายกของเรา มันก็โอกาสมันก็จะพอมีลุ้นนะพี่น้อง ตัวพอมีลุ้น ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง ไม่เห็นมีรอยชนอะไรเลยเว้ย ปลาอะไรนะ โอ้ มันมีคนมายกเลยพี่น้อง โอ้ มีปลานี่ตัวหนึ่ง หมอตะกับ นี่ โอ้ เบ้อเร่อเลยพี่น้อง ตัวเดียวเองเหรอ โอ้โห ไม่หมานเลย พี่น้อง แต่ว่าตัวใหญ่ อยู่ตรงนี้อีกหลังหนึ่ง ปลาไม่เข้า ฝนไม่ตกครับ จะหมานหรือเปล่า ฝนไม่ตก ปลาครับบ่ขึ้นแล้วพี่น้อง บ่หมาน มีไหมแบบนี้ เงียบ อู้ ปลาเลยวะนี่พี่น้อง เห็นแต่หลังครับผม ปลาอะไรไม่รู้ ปลาดุกหรือเปล่า โอ้ย ปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่ง อ่ะ มา โอ้ย มาแล้วพี่น้อง <laughs> ก็ปลาบู่น้อย เออ ได้ปลาดุก ปลาดุกพวกเขามาปล่อยตามแม่น้ำครับผมพี่น้อง เป็นปลาดุกเลี้ยงนะ ก็เป็นปลาดุกรัสเซียครับ มาปล่อยลงแหล่งน้ำธรรมชาติพี่น้อง ดู น่าจะเพิ่งเข้าครับ แต้มหนึ่ง โอเคครับผม ก็ถือว่ายังหมานอยู่พี่น้องเนาะ ก็ถือว่ายังหมานอยู่ พอได้อยู่ได้กินแล้วเนาะ เอา ดูตัวละปลาบู่ เอ้ย ได้ลาบแล้วพี่น้อง โอเคครับ มันมาครับผม แล้วก็เดี๋ยวก็จะใส่ทิ้งไว้เหมือนเดิม แต่ตะกับเรายังไม่เอาครับ จะล่อไว้พี่น้องครับ โอเคครับผม วันนี้ก็ปลาดุกแต้มใหญ่หนึ่งแต้ม หลังละตัว หมานอยู่ครับผม พอได้อยู่ได้กินครับผม สวัสดีครับ